ก็เลยต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมอีกทีสำหรับกรณีดังกล่าวนี้ครับ
ค่ะ ขอพาคุณผู้ชมกลับมาดูตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีข้อมูลออกมาที่น่าสนใจมาก เรื่องของการลุกล้ำประเทศไทย ก่อนหน้านี้ที่เราทราบเนี่ยอาจจะมีพื้นที่อย่างในบ้านหนองจานเอง หรือว่า 1 2 3 จุดตรงนี้ที่เราเปิดเผยไป
ตราด
แต่พอปรากฏว่าไปดูเยอะๆแล้วเนี่ยพี่ต้น ไปดูความเป็นจริง เอาความจริงมาคุยกันเอาแผนที่มากางดูว่าตรงไหนบ้าง ที่เราโดนลุกล้ำเข้ามา สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่ามันไม่ได้มีแค่3ค่ะนับรวมแล้วขอยืมมือหน่อยดิ
ยืมมือด้วยฮะ
17 จุดด้วยกันที่เราโดนลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ภาพก่อนหน้าที่เราเห็นเนี่ย 1 2 3 ที่ว่านี้
โอ้โห
อืม
มันเป็นภาพเดิมภาพก่อนที่มีการยอมรับว่าโดนลุกล้ำเข้ามาจริงๆค่ะ โดยทางบุคคลที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะคะ ก็ออกมายอมรับว่าโดนล้ำมาหลายสิบปีแล้วด้วย แต่ว่าไม่มากเหมือนกับที่บ้านหนองจานของจังหวัดสระแก้ว ในจุดตรงนี้เนี่ยทางทหารบอกว่าเขาพร้อมจะใช้กำลังขั้นเด็ดขาดเข้าจัดการนะ แต่เขาเป็นห่วงประชาชนชาวตราดค่ะ ที่มีการลุกเข้ามา 17
ให้มาอยู่บ้านเราประเทศไทยก็เอาเงินเขามาเขาจะชะตากรรมเป็นไงก็เรื่องเขา
ครับ
และเอาเขามาคือการบ่อนทำลายประเทศเรา
ค่ะ
เออ
เท่ากับว่านี่คือความเลวร้ายจริงๆสำหรับคนไทยที่ทำแบบนี้นะฮะแต่มันเป็นการตอกย้ำว่าฝั่งนั้นมีปัญหาอย่าว่าแต่พี่น้องประชาชนคนขแมรเลยแม้แต่ทหารชายแดนที่อยู่ริมที่รอปะทะกับไทยปรากฏว่าตอนนี้อยู่ฐานกันไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
ครับ อืม
ท้องร้อง
โอ้
อืม
ไม่มีตังค์หิวข้าวทำยังไงจากการเป็นทหารต้องเป็นพรานป่าต้องเป็นคนตัดไม้ทำลายป่าก็มีฮะ
หิว
ជាជីវិតមានឧបសគ្គច្រើនបើផ្លូវជីវិតរលូនរហូតនោះ។
แต่ปรากฏว่ามีชาวเขมรคนหนึ่งชาวกัมพูชาคนหนึ่งไม่รู้ว่าเขาอยู่ในพื้นที่กัมพูชาหรือเขาอยู่ดาวอังคาร
อืม
เขากล้าที่จะออกทะยานบอกว่าพื้นที่หลายจุดหลายจุดปราสาทหลายที่หลายที่นี่ของไทย
อืม
คุณเซนคุณไปยึดของไทย ผมงงว่าเขาเป็นใคร
เออ
ปรบมือให้เลยนะ
เขาอยู่ดาวดวงไหนเขายังมีชีวิตอยู่ไหมหรือเขาไม่ได้อยู่ในเขมรตอบไม่ได้เลยแต่เขาบอกว่าของไทยก็คือของไทยเขมรไม่ควรไปยึดเอาแผ่นดินไทยฟังด้วยหูท่าน
ครับ อืม
นะ ตอนนี้กูรู้แล้วว่า
ที่ดี
จริงฮะ
ดูตัวอย่างที่ดีไปแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูตัวอย่างที่ตายังไม่สว่างกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
ครับ อืม
เบิกเนตรไปเท่าไหร่ไม่เป็นผลเลยยังดาหน้ากันมาแล้ววันนี้คนใหม่ๆมาอีกแล้ว
เหรอ
ก็มีหน้าใหม่เหรอฮะ
โมเดลกาฝากโมเดลเห็บหมัดทำคลิปเองคนดูหลักร้อย
อืม
พอมีรังสีมาปุ๊บคนดูหลักหมื่นหลักแสนใครๆก็เลยอยากเลียนแบบกันทั้งนั้นเหนื่อยเหมือนกันนะพูดจริง
ชื่ออะไรนะ ปากมาเหรอคะอ๋อใช่นักข่าวปากมาหรือว่านักข่าวกวน อะไรอะไรแบบนี้เนาะ
เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอวะ อยากได้กับหมา
ซีซุปปลาทูน่าสกัด เครื่องดื่มจากปลาทูน่าทะเลน้ำลึก Passion Fruit ลูทีน plus เบอร์รี่ L-theanine plus องุ่นเคียวโฮ ทุกขวดมีโอเมก้า 3 อร่อย ดื่มง่าย ไม่คาว มีจำหน่ายแล้วที่ห้างชั้นนำทั่วประเทศ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญ
ต้มตำยำผัด
แม่เหรียญสิคะ
ย่างจิ้มจุ่มพระ
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยติดเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ
ห้ามไอเย็น
ไอวีน้ำเก๊กฮวย สูตร original
Hilux Revo ดีลแรงๆประหยัดเหลือๆแรงหนึ่งออกรถง่าย ผ่อนสบายแค่ 4,000 กว่าต่อเดือน แรง 2 พร้อมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่งพิเศษส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าที่เข้าศูนย์บริการ รถแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้
ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ เปลี่ยนโฉมใหม่ สวย จับกระชับมือทำจากซอสถั่วเหลืองที่หมักด้วยวิธีธรรมชาติ การันตีความหอม อร่อย เหมือนเดิมทุกขวดแม็กกี้โฉมใหม่ หอมอร่อยเหมือนเดิม
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
ซื้อเนสกาแฟเบรนเนตบลูแลกค่าโทรค่าเน็ตรวม 1 ล้านรางวัลแลกได้ทุกแพ็คค่าโทรค่าเน็ต 20 บาท กรอกรหัสในแพ็คผ่านไลน์เนสกาแฟ วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2568 ยังเหงาหมด รออะไรพี่ ซื้อเลย
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100 แคล คิม love เลยเนสวีต้า
ชวนน้องๆมาสนุกกันที่ SX Kids Zone ในงาน Sustainability Expo 2025 พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก พื้นที่การเรียนรู้ภายใต้แนวคิด Adaptation ปรับเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีขึ้น และกิจกรรมให้ความรู้ในรูปแบบเสวนาสาธิตและเวิร์กช็อปเพื่อเด็กๆ ไปพร้อมๆกับช้อปปิ้งสินค้าของผู้ประกอบการรุ่นจิ๋วกับ Kids Weekend Market พบกันวันที่ 26 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮ8ชั้น LG ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Amarin Baby and Kids
ร้อนร้อน ว้า จนตา
มาม่าโอเครสกิมจิซีฟู้ด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลำเอียง
บังอาจ ไอวีก่อนท่าน
คลายร้อนไอวี่จับเลี้ยง
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว นกขั้วโลก สูตรลับความอร่อยคู่ครัวไทยมากกว่า 30 ปี หอมอร่อยใครๆก็ชง มาดื่มกันกาแฟแคทเธอรีน หอมอร่อยทุกซอง New Yaris a t i v Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา หลอดไฟ LED B1 สว่างนานไม่กลัวดับ
8:21 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีครับ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งรีบนับศพทหาร
อืม
อินฟูในกะลาใต้อุ้งเท้าของฮุนเซน
อืม
มันยังไม่สามารถเปิดโลกทัศน์ได้ เรานำเสนอความจริงมันรับไม่ได้ฮะมันก็เลยกลายเป็นสงครามระหว่างอินฟูกับบ้านเราประเทศไทย
ครับ
เดี๋ยวค่อยดูเรื่องนี้ ขยับมาดูที่หน้าจอทีวีก่อนเหตุการณ์สยองแถวแถว ลาดพร้าวอยู่ดีๆ
ครับ
มีสาวตกชั้น2ตายปริศนาครับ คาที่
ไม่อยากเกิดเป็นคนกัมพูชา โอเค ไปเอาเลยไปกลับมาก็เอาไป เชิญตามสบาย มันไม่เกี่ยวกับคนกัมพูชาหรอก โอเค
ใช่เลยค่ะ มันไม่เกี่ยวกับคนกัมพูชาจริงๆ
อืม
ขออนุญาตพื้นที่ชี้แจงหน่อยคุณผู้ชม ไม่เคยมีประโยคไหนเลย ที่ออกมาจากปากดิฉันบอกว่าอยากได้กับหมาหรือว่าอยากเกิดเป็นหมา นี่คือการที่ดิฉันกำลังตกเป็นเหยื่อของประเทศคนในกัมพูชาบางคน ที่เอาภาพดิฉันไปแปะ แล้วก็เป็นประโยคบิดเบือนส่งต่อกันทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็มาใช้คำพูดพยายามจะพูดภาษาไทยด้วยนะ แต่พูดภาษาไทยที่ไม่ถูกต้อง นี่คือตัวอย่างที่ต้องเอามาให้ดูนะคะว่าเขาไปรับข้อมูลอะไรมาก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราพูดออกไปเลยไม่เคยมีใครพูดนะคะ
อืม
ว่าเรื่องของการอยากเกิดเป็นหมามันไม่มี มีแต่บอกว่าการเกิดเป็นหมาในประเทศไทยได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ไม่เหมือนกับบางประเทศไม่ได้เอ่ยชื่อเลยด้วยซ้ำว่าเป็นประเทศอะไรแต่กลับถูกเอาข้อมูลไปบิดเบือนคุณลุงใส่แว่นคนนี้เขาก็เลยอยากจะมีซีนบ้างด้วยการเอาดิฉันไปแปะแล้วก็พูดถึงทั้งที่ในคลิปเนี่ยไอ้รูปเล็กๆในภาพเนี่ย
ไม่เกี่ยวนี่
ไม่เกี่ยวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่ได้พูดเรื่องเขมรด้วยซ้ำ
โอ
ไม่ได้พูด้ถึงเรื่องเขมรเลย
นี่มันด่าหน้าใหม่ๆมากันหมดเลยเหรอเนี่ย
ถึงได้บอกว่าตอนนี้เรื่องมันเริ่มจะไปกันใหญ่ตรงที่ว่ามันเอาสิ่งที่เราไม่ได้พูด
เออ เออ
แล้วก็เอารูปเราไปแปะบอกว่ามันมาจาก
แล้วไปทึกทัก
แล้วก็
เรา
ว่าเราพูดแล้วก็
บอกว่าเราพูด
ถูกต้อง
ขยี้ด่าเราโอ้
นี่มันคือความผิดพลาดที่เราจำเป็นจะต้องชี้แจงนะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งคนค่ะคนนี้ก็มาใหม่อีกแล้วตัวเองขายเสื้อผ้าคนดูมีไหมไม่รู้คนซื้อมีไหมไม่ทราบแต่พอเอาดิฉันไปแปะปั๊บคนดูเป็นหมื่นเลย
อืม
อะไรนะชื่ออะไรนะเหรอคะอ๋อใช่นักข่าวปากหมาหรือว่านักข่าว
บอกเลยว่าตอนนี้รังสีมาน่าสงสารที่สุดแล้วค่ะดูตกเป็นเหยื่อสนามทางอารมณ์ที่สุดแล้วเพราะว่าคนกลุ่มนี้ต้องการที่จะให้มีแสงหันมาหาตัวเองต้องการที่คนดังแล้วก็ถูกพูดถึงก็ต้องเอาดิฉันไปแปะไปเกี่ยวข้องด้วยน่าสงสารไหมล่ะเกิดเป็นรังสีมาเนี่ยแต่เข้าใจได้นะคะเมื่อสักครู่เขาพูดออกมาประโยคหนึ่งอันนี้ดีนะคุณผู้ชม
เออ
บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีการเรียนประวัติศาสตร์นี่คือสิ่งที่เขายอมรับว่าเรามีการศึกษาค่ะแต่สิ่งที่เขาพูดออกมาบอกว่าเราเรียนประวัติศาสตร์ปลอมอันนี้ก็คือข้อมูลที่เป็นเท็จนะคะเพราะฉะนั้นเวลาฟังคำเขาพูดเราไม่ต้องเก็บมาเป็นอารมณ์เรากรองออกมาแล้วอันไหนถูกต้องเราบอกเขาไปอันไหนไม่ถูกต้องเราก็ชี้แจงบอกกับเขาไปเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่อยากฝากไปบอกก็คือกลับไปขายของอย่างเดิมเถอะเพราะว่าเวลาแม่ค้าปากเป็นแบบนี้คนเขาจะไม่อยากซื้อของนะคะจะได้ทำมาหากินอยู่ในประเทศตัวเองได้บางคนอุ๊ยอยากอุดหนุนจังเลย
อืม
แต่แม่ค้าปากเป็นขนาดนี้
ไม่กล้าซื้อนะ
ไม่ซื้อดีกว่าไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
เออ
ผลเสียมันจะตกอยู่กับคุณเองนะคะ
ครับ
พูดจาที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองสักหน่อยนึง
อืม
ส่วนโรน่าเมื่อวานพี่บอลเอารูปเขามาขึ้นน่ะ
เอ้าก็เขาอยากจะให้ดู
รอ
ว่าหน้าสดเขาหรือว่าอดีตเขาเนี่ยสวย
ก็เนี่ยพอเอารูปเขาไปขึ้นปั๊บโอ้โห
เป็นไง
ดิ้นเลย
ของขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยค่ะ
เหรอ คุณรังสิมาสมองขี้ คิดว่าเอารูปกูมาลงแล้วกูจะอาย กูไม่อาย